ถั่วพิสตาชิโอช่วยลดน้ำหนัก ลดน้ำตาลในเลือด และลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ ถั่วพิสตาชิโอจัดเป็นอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำ โดยในปริมาณ ยี่สิบแปด กรัม จะให้พลังงานเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบหก แคลอรี่ ประกอบด้วยโปรตีนถึง หก กรัม ซึ่งคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักทั้งหมด อีกทั้งยังมีกรดอะมิโนจำเป็น และกรดอะมิโนกึ่งจำเป็น ในปริมาณสูงกว่าถั่วชนิดอื่นๆ หนึ่งในนั้นคือ แอล อาร์จินีน ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยขยายหลอดเลือด และทำให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกยิ่งขึ้น ถั่วชนิดนี้ประกอบด้วยแร่ธาตุหลายชนิด ได้แก่ โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม และทองแดง ซึ่งช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังเป็นแหล่งของวิตามิน บี หก ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายด้าน เช่น ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด หรือควบคุมการสร้างฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดง เป็นต้น และยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด ซึ่งช่วยป้องกันหรือยับยั้งความเสียหายของเซลล์ที่เกิดจากสารอนุมูลอิสระ อันเป็นปัจจัยก่อโรคต่างๆ เช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นต้น โดยสารต้านอนุมูลอิสระที่พบมากในถั่วชนิดนี้ได้แก่ ลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยบำรุงสุขภาพดวงตา รวมถึงสารโพลีฟีนอลและโทโคฟีรอล ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งและโรคหัวใจ ถั่วพิสตาชิโอช่วยลดน้ำหนักได้ดี เพราะอุดมไปด้วยโปรตีนและเส้นใยอาหาร การรับประทานถั่วชนิดนี้จึงช่วยให้รู้สึกอิ่มและรับประทานอาหารชนิดอื่นได้น้อยลง นอกจากนั้นไขมันบางส่วนในถั่วพิสตาชิโอก็ไม่สามารถซึมผ่านผนังเซลล์ในทางเดินอาหารได้ ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพ เพราะร่างกายได้รับไขมันน้อยลง ถั่วพิสตาชิโอมีคาร์โบไฮเดรตเป็นส่วนประกอบหลัก แต่เป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดที่สามารถย่อยได้ง่าย และไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้นมากนัก โดยมีงานวิจัยพบว่าการรับประทานถั่วชนิดนี้จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ถั่วพิสตาชิโออุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลากชนิด การรับประทานถั่วชนิดนี้จึงสามารถช่วยลดความดันโลหิต และยังสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด อันเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดโรคหัวใจได้ ข้อควรระวัง แม้ถั่วพิสตาชิโออาจส่งผลดีต่อสุขภาพในหลายด้าน แต่ควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ โดยไม่ควรบริโภคเกินวันละ ยี่สิบแปด กรัม หรือ สี่สิบเก้า เม็ด และหลีกเลี่ยงถั่วที่มีส่วนผสมของสารปรุงแต่งใดๆ อย่างเกลือหรือน้ำตาล รวมทั้งควรเก็บถั่วพิสตาชิโอในภาชนะที่ปิดมิดชิด และวางไว้ในที่แห้ง หลีกเลี่ยงแสงแดดและความชื้น ผู้บริโภคบางรายอาจเกิดอาการแพ้ถั่วพิสตาชิโอ ซึ่งส่งผลให้มีอาการผิดปกติดังนี้ ริมฝีปาก ใบหน้าหรือลำคอบวม รู้สึกคันในช่องปากหรือริมฝีปาก ผิวหนังมีผื่นแดง คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ท้องเสีย รู้สึกไม่สบายตัว อ่อนเพลีย เป็นไข้ หายใจลำบาก ทั้งนี้ผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง โดยเฉพาะเมื่อรู้สึกว่าหายใจลำบาก ควรรีบไปพบแพทย์ทันที